เมื่อวานพี่ต่อตั้งชื่อ stream โคตรน่ากลัวไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว ผมนั่งจับภาพอยู่แล้วผมก็ไปเปิด stream กันดูโอ้โหอะไรวะเนี่ย โคตรอยากเล่น story จริงๆไม่ได้มีหน้าที่ต้องทำ
แจ็คไอ้โง่ไอ้ควาย สว่าไอ้ควายเฮียโง่ชิบหาย
วันนี้พี่จะเข้า SMD ไหมครับผมเข้าหลัง12อะหลัง12
ไหนอะหมดปะหมดปะ
ยิงให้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 
ไหนอะ
ทีมตอนเนี้ยที่แบบน่ากลัวแบบน่ากลัวจริงเท่าที่ผมจับกล้องมาแล้วผมก็นั่ง วิเคราะห์กับใครหลายคน มี MD ซิกซิกดูไว้ ที่เหลือถ้าไม่มามืดจริงๆยาก ยาก ไอ้ว่าวก็ต้องออกว่าวเป็นคนภาคว่าวก็ออกเหมือนกันว่าวเพิ่งออกเมื่อวานนี้เองเมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนกว่า
คืออะไรวะพี่รามเล่าให้ฟัง
ๆได้เอ็กถามว่าน่ากลัวไหม ผมว่ารูปแบบอันนี้เราไม่ได้ เขาเรียกว่านะไม่ได้ดูถูกหรือว่าบูลลี่หรือว่าอะไรทั้งสิ้นเราวิเคราะห์ตามสิ่งที่ผมเห็นผมวิเคราะห์ในมุมมองที่ผมเคยแข่งมาก่อนแล้วกัน ไดเอ็กเก่งไหมผมรู้สึกว่า skill play มีแต่ว่าความสามัคคีหรือว่าการเล่นเป็นทีม ยังไม่ได้เท่ากับ SMD ซิกซิกแล้วก็ดูไว้ นะครับขอบคุณครับพี่เจฟซีขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณ18เดือนขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราฟัง เราฟังพร้อมกันฟังพร้อมกัน
เดี๋ยวขอฟังอันนี้ก่อน
น้องครับไปไกลก่อนครับ
แล้วออกมี cooldown ตอนเอาคนเข้าใหม่ ของผมไม่มี cooldown ผมออกมาแบบฟรีเลยตอนนี้เพราะว่าบัตร no cooldown ใช้ได้ถึงเที่ยงคืนเมื่อวานผมเอาบัตร no cooldown ไปยื่นโยนหัวแกงไว้ให้ซีนเดี๋ยวซีนรอ trade slot ให้พี่วินโนมันนี่ แล้วก็จบแล้ว แต่โอกาสที่3สูงเลยพี่ไดเอ็กต้องรอดูอ่ะเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมี SMD กับ 66 ใช่ไหม SMD 66 จะมีทีมหนึ่งที่ต้องลงไปสายล่าง และผมถ้าไดเอ็กยังอยู่ในสายบนอยู่ ก็จะต้องโดนดูไว้ตบ และไปลงสายล่างถ้าซวยจริงๆ ไปเจอ2แก๊งที่ผมให้เป็น1ใน3เนี่ย ไดเอ็กจะล่วงลงไปแต่ก็ต้องรอดู ถามว่าเก่งไหมก็เล่นกันดีเล่นกันดีแต่ว่า SMD 66 แล้วก็ดูไว้ มัน เหนือมากเหนือมากยิ่งผมดู66เล่นนะ เอาจริงน่ากลัวน่ากลัวซิกซิกอะซิกซิกน่ากลัวเลยน่ากลัวเลย
พี่ไม่ได้ตลกกับน้องนะ
แล้วซีนจะยังไงต่อไอซีนเดี๋ยวไอซีนอะผมจะช่วยมันทำของทำปืนแล้วเดี๋ยวเอามันกลับมาด้วยกันนี่แหละ
มึงพาไปดิแฟนใครมึงพาไปดิ
โนไปก่อน
ใครวะล่ำแม่ง
เอาดีพี่เปาอาชีพ50,000เลยเหรอ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่า SMD ได้ซิกซิกไปในตอนนี้กูไม่ดูสักทีอ่ะเอาเป็นว่าดูไปด้วยแล้วกันนี่แล้วกัน
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย
ถ้า SMD ได้ซิกซิกวันเนี้ย
หมอมาแล้วอ่ะ
ใส่เลยใส่
โอกาสที่ SMD ติด top 2อะสูงเลย
ใส่บินครับ
หมอฉีดยา
อันนี้ผมพูดว่า top 2นะคือไม่ที่1กับที่2อะจะสูงมากๆทั้ง
ฉีดได้เหรอ
SMD ทั้งซิกซิกอะ
ฉีดยา
ใครที่ชนะแมตช์วันนี้ไปได้อะชนะแมตช์วันนี้ไปได้อะมีโอกาสติด top 2เลย เพราะว่าในสายบนอะคือเต็งแชมป์มันมาเจอกันเองไง
มึงไปเรียกมาดิตัวไหนที่เรียกเงินน้องกูวะมีใครอยู่ในเหตุการณ์ปะ
อยู่
ไปเรียกมาดิตัวไหนพูดวะ
ใครชนะไปเจอดูไว้
ครับพี่ต๊อด
เรียกมาไปเรียกมาดิทั้งคู่
เข้าใจ กด sub แล้วมาฮาตีบ่อยๆนะครับ ได้ได้เดี๋ยว หลังวันที่12เนี่ยจบอีสปอร์ตเนี่ยเดี๋ยวพอผมได้เข้าแก๊งได้อะไรก็น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมละเพิ่มเสียงนี้ได้ไหมได้ได้
เดินมาเองอ่ะ
งั้นมึงเดินไปแทงมันมาดิตัวหนึ่งอะ
อุ้ยจริงไหมนี่
อุ้ย
ไปดิเฮียเพื่อนเอาแล้วมึงจะรออะไรล่ะ
สาวจะคุยปะไอสัตว์
อะไรมึงเอออะไรเนี่ยฮะ
ควายอะไรสัตว์เฮีย
ดีครับพี่
อยากมีบทเหรอมึงอยากมีบทเหรอเฮ้ยฮัลโหลมึงชุบพี่ต่อเด้กูชุบโยชุบโยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เฮียนี่อะไรเนี่ยไอ้เฮียนี่อะไรเนี่ยอะไร
อะไรของมึง
หมดจริง
ไอ้เหี้ยน้องน้องกูลั่นตลอด
บ้าเฮียอะไรมึงบ้าเฮียอะไรสัตว์ตายดิ
ตอนอยากเอาหมึกเข้าแต่ตอนบอกหมึกจับภาพใช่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 ผมต้องจับภาพ
เป็นเฮียอะไรบ้า
ผมเป็นตากล้องมืออาชีพไง
จัดเลยสัตว์อย่างโง่อ่ะไม้มึงอ่ะ
ดิมึงระแวงดิมึงวันระแวงดิมึง
บ้ามึงฮะมึงบ้าเฮียอะไรฮะบ้าเฮียอะไรเฮียฟอร์มเฮียฮะฟอร์มเฮียอะไรเฮียอะไรตกอ่ะฟอร์มเฮียอะไรฟอร์มเฮียอะไรฟอร์มเฮียกันฟอร์มเฮียกันฮะพวกมึงฟอร์มเฮียกันฮะฟอร์มเฮียอะไรไอ้สัตว์
เมื่อวานพี่ต่อตั้งชื่อ stream โคตรน่ากลัวไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว ผมนั่งจับภาพอยู่แล้วผมก็ไปเปิด stream กันดูโอ้โหอะไรวะเนี่ยผมไม่รู้ไงว่า MD แข่งคู่ไหนแต่แข่งวันนี้แหละ
หน่อยไปเรื่อยเพื่อนข้างหน้าหน่อย
อะไรมึง
ไอ้โทษตายปะกระจอกไอ้เหี้ย
อะไรมึงเฮียขยะ
ไหนดิไหนดิไหน
วงกลาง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 วงอะไรสัตว์ฮะอะไรอะไรราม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 
ไฟแรก MD โดนเหรอเนี่ยไฟเนี้ยไฟที่เปิดไม่ต้องโดนอันนี้คือ MD โดนใช่ปะ
หมดยังหมดยังกูถามมึงหมดยังไอ้โง่ทำคุยอะไรสัตว์ทำคุยอะไรเสียงตัดไอ้สัตว์เหี้ยขยะ
สวย
เหี้ยทำคุยอะไรเหี้ยกระจอก
ไปโทษโทษ
มึงไหวปะไอ้สัตว์
มีเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรมีเฮียมึงไหวกูป่ะ
มึงไหวไหมล่ะเฮียแจ็คไอ้ควาย
ซุปเปอร์หน่อยซุปเปอร์หน่อยซุปเปอร์หน่อย
เฮียกุยแจ็ค
ปิดดิปิดดิปิดโง่ๆปิดดิปิดดิปิดดิ
กูโคตรอยากเล่น story จริงๆแต่ไม่ได้มีหน้าที่ต้องทำ
แจ็คไอ้โง่ไอ้ควาย สว่าไอ้ควายเฮียโง่ชิบหาย
วันนี้พี่จะเข้า SMD ไหมครับ ผมเข้าหลัง 12อะหลัง12
ไหนอะไหนอะหมดปะหมดปะ
ยิงให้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 
ไหนอะ
ตัวมีตัวลมนะมีตัวลมนะ กดให้กดให้
มามา
เฮียร้องอะไรมึง
หลัง 12 ครับหลัง 12
ร้องอะไรมึงโอ้ไรอะไรดีไอ้ปืนขึ้นรถคนหนึ่งดิปืนขึ้นรถหน่อย
ตายกูตาย
ปืนขึ้นรถหน่อยปืนขึ้นรถหน่อย
กูตาย
ไอ้แจ็คตายอีกแล้วไอ้แจ็คตายอีก
ปล่อยฟรีตัดไอ้เหี้ยแตงไอ้เหี้ยกุย
แม่งลุกกูอย่างเดียวเลยสัตว์
ชุบวันนี้มีอะไรกันวะควย
ไอ้โง่ไอ้ควายตัดกระจอกไอ้เหี้ยไอ้แจ็คไอ้กุยกาไอ้กา
ไอ้กา DMH ควยเป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยควยฮะเหี้ย DMH เป็นควย
กัน
ยิ่งตี
ชิคาโก้เอาเพื่อน
เวทควยเป็นเหี้ย
ลาเต้ชิคาโก้น้องเอาเพื่อน
ดีแล้วหมึกไปตามของกันก่อนไม่ใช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 ่ผมรอบนี้ผมแบบเฉยๆแล้วอะรอบนี้ไปเล่นเฉยๆแล้ว มาดูแป๊บนึงผมไปเอา กูก็
เอาศพมาอยู่เพื่อนกลางไฟฮัลโหลเพื่อนรีเพื่อนกลางไฟเอ็มดีเพื่อนกลางไฟเอ็มดีเพื่อนกลางไฟ รีเพื่อนกลางไฟรีเพื่อนกลางไฟรีเพื่อนกลางไฟเฮ้ยฮัลโหลรีเพื่อนกลางไฟเอ็มดีเอ็มดีรีเพื่อนกลางไฟเอ็มดีรีเพื่อนกลางไฟขึ้นมาขึ้นมาเล่น
พี่บอฝากด้วยนะครับพี่ ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ ใครที่เลื้อนแต่ระบบก็เหมือนเดิมพี่ถ้ามันอยู่ในขอบเขตก็ทำเอา แต่ว่าถ้าเกิดรุนแรงเกินก็แบนทิ้งไปเลย มีให้ถึงแค่3:30พอ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กางเกงพี่หมึกตึงจัดรอเลยอะใส่แค่บ็อกเซอร์ก็พอละ ดูดีแค่ช่วงบนก็พอละ
งอมาเด้งอมาเด้สัตว์งอมาเด้ยันมาเด้ยันเด้ยันเด้ยันเด้สัตว์งอมาเด้
โหเหี้ยโคตรนัวคนโคตรเยอะกูอยากเล่นว่ะไอ้เหี้ย กูอยากเล่นอะ กูคงยิงแบบยิงสนุกมากอะ
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมามันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วสัตว์ไอ้เหี้ยดีเมมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมึงเอามาเด้มึงเอามาเด้มึงเอามาเด้
เหี้ยน้องกูลั่นจัดไอ้เหี้ย
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาชุบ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 เพื่อนสวยสวยเอาไปเอาไปจะตายจะตายแล้วโหลใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาเอ็มนี่ขึ้นมา
ตรงไหนกูถามว่า 15M
เฮ้ยมึงเอาดิตัวแหลมดิมึงเอาดิมึงเอามาดิมึงเอามาดิมึงเอามาดิขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมามันจะหมดแล้วขึ้นมามันจะหมดแล้วขึ้นมา ขึ้นมามันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยใช้ฮาคิราชันไอ้เหี้ย
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ไอ้เฉินใช้วิชา ไอ้เฉินใช้วิชา
มันจะหมดแล้วไม่ได้แตกเออ
ไอ้เหี้ย
ชุบเดชุบเดชุบเพื่อนหน่อยเดชุบเพื่อนหน่อยเดชุบเพื่อนหน่อยเดส่งไปเดส่งไปเด
โซโลเฉิน
คือแล้วหมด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 แล้วเสียงมึงอยู่ไหนสัตว์ไอ้เหี้ยแจ็คมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยแจ็คอยู่ไหนตามหามาดิ
โหทำไมกลืนไวจังวะ
ตามหาไอ้เหี้ยแจ็คเดสัตว์ ตามหาไอ้เหี้ยแจ็คเดตามหาไอ้เหี้ยแจ็คเดตามหาไอ้เหี้ยแจ็คเดเอาเหี้ยแจ็คเดสัตว์ ฮัลโหลเพื่อนดันขึ้นมา
โหเหี้ยเทียด่าโคตรแรง
ดันขึ้นมาเอ็มดันขึ้นมาดันขึ้นมาเอ็มดันขึ้นมาเอ็มดันขึ้นมา
อ๋อฝั่ง MD เป็นแค่40ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยพวกไปแถวจะหมดแล้วดันขึ้นมา ไอ้เหี้ยพวกไปแถวจะหมดแล้วเอามาเดเอามาเดมึงเอามาเดมึงเอามาเด
โอ้ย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 
ดันขึ้นมาจะหมดแล้วเอ็มมันจะหมดแล้ว มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ไอ้เฉินจะตายเฉินจะตายเฉินจะตายเฉิน
เฮ้ยดันมาเพื่อนดันมาเอ็มดันมาจะหมดแล้วดันมาดันมามันหมดแล้วมันหมดแล้วซอยตันแล้วเพื่อนซอยตันแล้ว ซอยตันแล้วเพื่อนซอยตันแล้วเพื่อนซอยตันแล้วมึงไปไหนอีสัตว์มึงไปไหนมึงไปไหนอีสัตว์มึงไปไหนมึงไปไหนอีสัตว์ไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงไปไหนมึงไปไหนมึงมาดิ
ไอ้เหี้ย น้องกู ไม่เคยตายใหม่แค่นั้น
เอามึงเจ้าเหรอมึงเจ้าเหรอไอ้สัตว์มึงเจ้าเหรอ มึงเอามาดิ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 มึงจะหมดแล้วมันซอยตันแล้วไอ้ควายมันซอยตันแล้วน้อง
โหเหี้ยดำกลืนไวจัด
มันซอยตันแล้วมันซอยตันแล้วไอ้น้อง เฮ้ยไล่ปิดเลยเพื่อนไล่ปิดดิไล่ปิดมาดิไล่ปิดมาดิไล่ปิดมาดิ
โหเหี้ยเทียมีกระสุน4,000แม็กเลยโอ้ย
มึงไปไหน
เอา ไอ้เหี้ย
ต้มจืดครับต้มยำกระดำต้มจืดไอ้สัตว์ไอ้ควาย
ไอ้แม่ลั่นจัด
สาวบางเลียไอ้ควายสาวบางเลียไอ้เหี้ย
ควายอะไรสัตว์มีแบงค์เหรอมีแบงค์แล้วมี power เหรอไอ้สัตว์มึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนไอ้สัตว์มึงไปไหนมาดิมาดิ
มาดิไอ้ควายมาดิไอ้เหี้ยสาวบางเลีย
ไอ้ควายนี่ยังหมาเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกุยไอ้เศษเดนไอ้เหี้ย
ไอ้ฮัลโหลเพื่อนไล่ไล่ไล่หมดไล่หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
โอ้ยมึงต้องไปคุมเทียมัน ผมทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้ผมจับกล้องรีสปอร์ตไม่เล่นในเมืองเลยครับ
ควายอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยนี่ควาย
ผมเพิ่งเอา vision ให้เจฟฟี่ไปปะเจฟฟี่ MD อ่ะเออให้น้องยืมไปเอาไปให้ใช้ฟรีๆเลยเล่น story เห็นบอกว่าโดนเหมือนโดนเหลี่ยมเกี่ยวกับเรื่องเช่าซื้อรถอะไรสักอย่างเลยแหละ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ power เหรอมึงมี power เหรอ
พี่ต้อยบอกว่าหลังนี้ตะวันจะแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันเจอกัน
ไอ้เหี้ยโนเดมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
หลังวันที่12
แถวยังมีหมดไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเลีย